มีทหารออกมารับแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เอาแล้วคุยคุยกับเขารู้เรื่องปะเนี่ย
ก็คุยรู้เรื่องเนี่ยเขาให้มึงเข้าไปข้างในอะ
แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าเราตัวปลอมอะ
ไม่รู้มึงก็เนียนๆไว้แต่งตัวสวยขนาดนี้มึงจำท่ารำที่กูสอนไว้ได้เปล่า
ที่ซ่อนที่ซ่อนจำได้จำได้
เออถ้ากูประกาศปุ๊บมึงล้ำเข้าไปเลยนะ
เออเออ
ทุกคนโปรดทราบบัดนี้ องค์ราชบุตรเขยพานุวัฒน์ เสร็จแล้ว
เสด็จแล้ว
เดี๋ยวเสด็จเข้าไป
มาแล้วนะ
มาแล้ว อยากเห็นเหลือเกินไหมคะ
พี่ก็อยากเห็น หน้าตาจะหล่อเราสักเพียงใด
เจ้ามาแล้วจ้า
เฮ้ย มานี่มานี่ มานี่
ไม่น่าย่อเยอะ
ให้ย่อเยอะเดี๋ยวปิด มึงอะไร
ทำไมแล้วกำลังโอ้โหสง่างามเลยนะ
สง่างามที่มึงอ่ะ
ก็ที่ซ่อนไงที่ซ่อนเนี่ย
โอ้ไอ้ทองเจ้านี่เขาลำนิ่มๆมึงกลางขนาดนี้ไข่ดันบวมเลย มันไม่ได้
เอาไม่ใช่เลย
มึงเข้าไปอย่างนี้เขารู้แน่ว่ามึงปลอมตัวมามึงรอกูอยู่ข้างนอกเดี๋ยวกูลำเป็นตัวอย่างให้ดู
รำแบบไหนนะ
เวลาซ่อนแล้วไม่จำนี่กูนี่ดูพระเอกมนลักเขาลำมา แฟนคลับมนลักกูอะนี่มนลักเขาจะลำในสายตาเขาจะกว้านห้าไม่ยก
เอาเอา
นี่ดูนะตาตาตาลิ้นลิ้นหน่อย
ทัน
นับเข้าไปนั่น
เอาแบบไหนนะ
นับเข้าไปนั่น นับเข้าไปนั่นพอถึงตรงกลางปุ๊บมึงซอยเลย
เฮ้ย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  เหมือนเลยจังหวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เป็นใครเนี่ย
เอ้า ไอ้หนุ่มเรานั่งอยู่ข้างบนนี้เราก็เป็นเจ้านะสิ
โอ้เป็นเจ้า
ใช่
ถวายสังฆทาน
จะเลยเอ้ย ไม่ใช่พระ
เขาพูดยังไงอะ
ถวายบังคม
โอ้ถวายบังคมครับพุทธเจ้า
จะ
สวัสดีจ้ะพุทธเจ้า
พุทธเจ้า
พุทธเจ้า
เอาที่เมืองพูดแบบนี้
อาฮะ
เป็นใครเนี่ย
มหาดเล็ก
มหาดเล็ก
ครับผม
ของพระคุมันลูกสาวเรา
แน่นอน
เจ้าชื่ออะไรเนี่ย
รอแป๊บ รัชดา
รัชดาเป็นมหาดเล็ก
มหาเล็ก
ของใคร อ่านแล้ว
พานุวัฒน์
พานุวัฒ
ครับผม
น์ราชบุตรเขย
พุทธเจ้า
มาจากเมืองอะไร
ไอ้นี่ไงไอ้ ไอ้ย่างกุ้งอะไรนั่นเนี่ย
สหายเราไม่ได้อยู่ย่างกุ้ง
กำลังใจ TikTok นะครับ
ในนี้มันไม่ได้เขียนมาดิ
เมืองของสิงหราชราชา
อ่ะแน่นอนอ่ะสิงหราช
เพื่อนเรา
อ่าเอาเพื่อนกัน
เออ
กระหม่อมเป็นมหาเล็ก
มหาเล็กใช่ไหม
ว่า
นี่แนะนำให้รู้จัก
ว่าใครอะ
คู่กันเลย
คู่กันเลย
เออ
เมียเป็นเมียเหรอ
ใช่
มเหสีจ้ะ
อุ้ยเมืองนี้นี่สายมูแน่เลย
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เอาพ่อแก่มาตั้งหน้าเมือง
เอ๊ะ
ราชบุตร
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 อืม
บูด
ราชบุตร
ยังไม่บูดลูกชายเรา
ไม่มีราศีเลยนั่งแต่งหน้าข้างโกรธกระดูกเลย
แต่เขาชวนไปนั่งอ่ะ
ข้างหลังมันไม่ได้ขึ้นเวที
ไม่มีราศีเลยนั่งข้างโกรธกระดูก
เออ
อะไรนั่นไหนพระครูมัน
นั่นไง
ฮะ
เห็นไหม
ว้าว
ตาหวานๆหน่อยเห็นไหม
คิ้วเข้มตาคมปากแดงแก้มชมพู
เออ
วันนี้ใส่ชุดสีม่วงซะด้วย
เฮ้ย ไอ้หนูมองเลยไปไหนลูกอยู่นี่
วายตายแล้วตกใจนึกว่าพระคุมันเป็นทอมมันน่ะ
ไปมองเขาได้ยังไงนั่นราชครู
ไหนราชครู
นั่นน่ะราชครู
เขาไม่บอกข้าพเจ้านี่คิดว่าเป็นแม่หยัวนะนะ เอาอย่างนี้นะรอก่อนเดี๋ยว
เป็นผู้ชาย
เดี๋ยวเขาเนี่ยพุทธเจ้า
เออ
เดี๋ยวออกไปรับราชบุตรเข้ามานะ
อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรารอบอกเรารออยู่ในนี้
พุทธเจ้า